หลังจากการเข้าถึง สัจจะความจริงแล้วนะครับก็จะมีอยู่ นะครับ ประมาณ สี่ห้า หัวข้อนะครับก็จะค่อยๆอธิบายไปฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังเอานะครับ ครับอันที่หนึ่งนะครับอ่ามันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมองไปเลยนะครับ การเข้าถึงสัจจะความจริงแล้วเนี่ยนะฮะ อาจจะทำให้ บุคคลเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะมีมุมมองชีวิต และโลกโดยนะครับโดยเขาจะมีมุมมอง หรือความเห็นเนี่ย ความเห็นจริงเนี่ยที่แท้จริงเนี่ย ของชีวิตนี่นะครับ ของโลกเนี่ยรวมถึงความไม่เที่ยงแท้เนี่ย ของสรรพสิ่งนะครับ นะฮะ เข้าไปข้อที่สองนะฮะ การลดความยึดมั่นนะครับ การเข้าถึงสัจจะความจริงเนี่ยนะฮะอาจจะทำให้คนเนี่ย ลดความยึดมั่นถือมั่นนะฮะใน